นี้นะครับคณะสงฆ์ หนึ่งพัน รูปก็จะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุนะครับไปยังเส้นทางต่างๆใครที่มาใหม่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ให้บริการใน คิว อาร์ Code จะมีคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุมีข้อมูลทุกอย่างเลยโบชัวทุกใบโบชัวทุกแผ่นวันนี้นะครับ อ่าเผื่อใครหยิบไม่ทันใครได้ไม่ครบนะครับใน ไลน์ Official ใน ไลน์ คิว อาร์ ของเรานะครับมีข้อมูลทุกอย่างนะอย่าลืมสแกนเอาไว้แล้วก็พิเศษใน ไลน์ เนี่ยจะมีคำบูชาพระบรมสารีริกธาตุด้วยมีภาพด้วยนะครับเราสามารถเขียนชื่อคนในครอบครัวมาติดได้นะอ่ามาติดใบโพเงินโพทองนะครับตอนนี้ยังมีน่าจะยังเหลืออยู่นะครับเนาะแล้วก็สามารถที่จะมามีจุดดอกไม้นะครับให้เราร่วมบริจาคทำบุญด้วยเนาะเป็นแชร์ในโพสต์ลงใน Facebook ใน Instagram นะครับชวนเพื่อนๆของเราการมากราบสักการะนะครับโอ้ก็ขอต้อนรับสายบุญนะครับทุกท่านเลยนะครับชาวหาดใหญ่ทุกท่านเลยที่เพิ่งทราบข่าววันนี้เนาะท่านใดที่เพิ่งมาวันนี้โอเคอ่ามีคำถามนะครับบอกว่าเข้าไปใน ไลน์ Official Account แล้วอยากรู้ว่าอัลบั้มภาพอัลแล้วก็ไม่ชัดนะครับพอดีทางทีมงานได้ถ่ายเอาไว้ในช่วงเวลากลางวันช่วงเวลากลางวันนะครับเนาะแล้วก็จะมีข้อมูลกิจกรรมในวันพรุ่งนี้แล้วก็ในวันมะรืนนี้นะครับวันนี้เราได้มีโอกาสมาสักการะแล้วพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เชิญชวนพรุ่งนี้จะมีคณะสงฆ์ หนึ่งพัน รูปมาจากทั่วประเทศเลยที่ท่านได้ทราบข่าวว่าจะมีการประดิษฐานเป็นการถาวรที่บางกล่ำท่านก็ได้เมตตาได้มารวมยาตรานะครับเนาะตั้งแต่ที่แห่งนี้นะครับเดินไปเรื่อยๆจนถึงโรงเรียนศรีนครโรงเรียนศรีนครนะครับผ่านตลาดกิมหยงผ่านโอเดียนผ่านจุดไหนบ้างทุกท่านสามารถดูในไลน์ได้คือทุกท่านที่สแกนไลน์ สำหรับคณะสงฆ์ได้นะครับแล้วก็ในวันอาทิตย์ในวันอาทิตย์เนี่ยก็จะมีการทอดผ้าป่ามีการจุดเทียนจุดประทีปนะครับหนึ่งหมื่นดวง เนาะอยากเชิญชวนทุกท่านเลยได้ไปเราจะได้มีส่วนเหมือนเป็นผู้ร่วมสร้างพระเจดีย์ พระเจดีย์องค์นี้นะประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุนะครับ เลย เพราะว่าวันเดียวเท่านั้นนะวันเดียวเท่านั้นที่เราจะได้ มีโอกาสมาสักการะ นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้แล้วก็มะรืนนี้เนี่ยพระบรมสารีริกธาตุก็จะเคลื่อนย้ายไป บริเวณอื่นแล้ว
บอกอย่างนี้เลยเนาะก็ต้องอนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกๆท่านเลยนะ สาธุ เนาะก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่นั่นเองนะสำหรับทุกๆท่านนะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยขบวนนะเทวรถเนี่ยก็จะได้เคลื่อนแล้วนั่นเองเนาะต้องบอกอย่างนี้เลยพรุ่งนี้เนี่ยญาติโยมท่านใดสะดวกนะครับท่านญาติญาติโยมท่านใดสะดวกต้องบอกว่าขอเรียนเชิญทุกท่านลิกธาตุเนี่ยก็สามารถ add ไลน์ได้เนาะมีสามารถสแกนนะครับในนั้นก็จะมีคำอธิษฐานจิตนะครับผมรวมถึงรูปพระบรมสารีริกธาตุเนาะที่ทุกท่านจะได้เห็นไปสามรอบเสร็จแล้วเราก็อธิษฐานจิตนะสิ่งใดที่ไม่ดีสิ่งใดที่ ให้มันมลายหายสูญไปหมดไม่ว่าจะเป็นนะได้มาเคารพพระบรมสารีริกธาตุแล้วก็ขอให้สามารถเอาไปเวียนนะสิ่งรอบพระบรมสารีริกธาตุได้นะ แล้วก็มองเห็นพระบรมสารีริกธาตุเบียนะครับผมพระเกจิสายวัดปากน้ำนะครับผมก็ได้ส่ง